To Be Number One Show ตอน The Theater of Love
ที่เธอ
คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบยิ่งใหญ่อลังการตระการตา
จะต้องเหงา
ด้วยระบบแสงสีเสียงในรูปแบบการแสดงบรอดเวย์
ให้เห็นว่ายัง ให้รู้ว่ามีใครข้างๆเธอ และวันใด
โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ให้เกียรติร่วมแสดงพร้อมกับเหล่าศิลปินนักล่าฝัน AF ทั้ง 3 รุ่น
ว่ามีใครอยู่ตรงนี้ I just wanna say love.
ทั้งหมดนี้จะเป็นปรากฏการณ์ความสนุกความสุขที่ทุกคนจะประทับใจณ Impact Arena เมืองทองธานี ในวันเสาร์ที่ 23 และอาทิตย์ที่ 24 มิถุนายนนี้ To Be Number One Show ตอน The Theater of Love
กลับเข้าสู่รายการมหานครในค่ำคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงมีพระเมตตาเสด็จมาประทานทูลสัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตส่วนพระองค์และเรื่องราวของโครงการ To Be Number One และในวโรกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอประทานพระอนุญาตกราบทูลเบิกศิลปินนักล่าฝัน AF ทั้ง 3 รุ่น 11 ท่านร่วมสัมภาษณ์ในรายการมหานครควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปนั้นก็เป็นการเตรียมความพร้อมของคอนเสิร์ต To Be Number One ในปีนี้นะครับคุณธงชัยครับ
นะครับ ท่านผู้ชมที่ชมมหานครอยู่ก็คงจะเห็นนะครับว่าทูลกระหม่อมนั้น ทรงร้องทรงเต้นและก็ทรงแสดงนะครับ
ทูลกระหม่อมทรงร่วมงานกับทาง AF ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วทรงรู้สึกอย่างไรบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็รู้สึกดีสดชื่นดีทำงานกับเด็กๆเราก็ทำงานกับเด็กๆอยู่แล้วก็ทำงานกับเด็กๆอีกก็ทำให้รู้สึกมีพลังรู้สึกเป็นเด็กลงสดชื่นสนุกดี
นะครับผมงั้นผมขออนุญาตถามน้องออฟนะครับน้องออฟได้ถวายงานรับใช้ทูลกระหม่อมรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ครับรู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสรับใช้พระองค์ท่านอีกเป็นครั้งที่สองครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมโครงการนี้อีกครับ แล้วก็แน่นอนว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จะพยายามตั้งใจฝึกซ้อมครับเพื่อที่จะให้สนุกไม่แพ้กับคอนเสิร์ตปีที่แล้วแน่นอนครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของศิลปิน AF นะครับได้เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนด้วยกับโครงการ
ครับ
To Be Number One นะครับกลับมาที่คอนเสิร์ตทูลกระหม่อมครับจะมีการแบ่งการแสดงเป็นอย่างไรบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่คุยกันไปแล้วว่าการแสดงก็เป็นการแสดงที่เป็นคอนเสิร์ตรวมทั้งเป็น เหมือนการแสดงบรอดเวย์เป็นละคร stage show ก็จะมีเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักแล้วก็จะมีเป็นเพลงจาก ทั้ง ภาพยนตร์ทั้งในละครบรอดเวย์แล้วก็ลูกทุ่งเป็นเพลงที่จากภาคต่างๆแต่เป็น
จากต่างๆ
ครับ
พระเจ้าค่ะ
แล้วทูลกระหม่อมทรงหนักพระทัยไหมครับว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับก็ใกล้ถึงวันแล้วครับ
ก็ไม่หนัก <laughs> ไม่หนักรู้สึกสบายๆเพราะว่า อย่างที่ว่าก็ต้องมีการเตรียมตัวปีนี้อันที่จริง ก็ตอนแรกก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมเรามีงานเยอะมีทั้งภาพยนตร์มีทั้งคอนเสิร์ตมีทั้ง งาน To Be คอนเสิร์ตอะไรต่างๆต่างจังหวัดก็มันก็เยอะมากแล้วก็ปีนี้ พระพลอยกับน้องใหม่ก็ได้รับปริญญาก็ต้องไปอเมริกา2 หน
ครับ
ก็เลยรู้สึกตอนแรกก็รู้สึกว่าโอ้ไม่คงต้องรีบเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พอรีบเตรียมตัวแล้วก็รู้สึกพร้อมก็ไม่รู้สึกหนักใจอะไร
ครับ ครับทูลกระหม่อมทำงานกับ วัยรุ่นนะครับ AF นะครับได้ศัพท์ใหม่ๆแบบวัยรุ่นบ้างไหมครับทูลกระหม่อมครับ
ก็
เช่น
บางทีก็รู้อยู่แล้วบ้างนิดหน่อย
อย่างเช่นคำว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็ไม่คำอะไรต่างๆ แล้วคุณธงเป็นวัยรุ่นหรือเปล่า อาจจะรู้น้อยคุณธงหน่อยนึง
ผมเห็นเป็นลูกเขาชอบพูดคำว่าแอปเบลทูลกระหม่อมเข้าใจคำว่าแอปเบลไหม
ก็นิดหน่อย
นะฮะหมายความว่าอย่างไรครับ
ก็ทำเป็น innocent เลย
อ๋อโอ้โหวัยรุ่น
แมว
แอปเบลนะฮะมีอีกไหมว่านคำวัยรุ่นมีไหมว่าน มีไหมคำวัยรุ่น แนวใจแล้วครับทูลกระหม่อม
รู้คำว่าแนวแล้วแต่แนวใจเป็นไง
อ้าวว่าน
มากกว่าใช่ไหม
อ๋อ โดนใจ
โดนใจ
แหมแนวใจมากเลยคอนเสิร์ตครั้งนี้รู้สึกแนวใจมากใช่ไหมฮะ
ต้องดูกันไปก่อนว่าแนวหรือไม่แนว
นะครับผม แล้วว่านนะครับว่านได้มีโอกาสร่วมงานกับทูลกระหม่อมเป็นอย่างไรบ้างครับ
แล้วก็
ครับผมก็ยินดีครับที่ได้เล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเพราะว่ามันก็เหมือนกับการ ที่ผมและเพื่อนๆเนี่ยได้ ดำเนินงานการเป็นศิลปินของโครงการ To Be Number One อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนในโครงการนี้ซึ่งมีจำนวนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะดีแล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่สำคัญเนี่ยน่าจะสนุกขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว เพราะว่า มันมี ความเป็นบรอดเวย์ความเป็นโชว์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าไม่ควรพลาด
นะครับผม
ครับผม
ทูลกระหม่อมทรงชี้แนะเด็กๆในการร่วมงานครั้งนี้อย่างไรบ้างพระเจ้าค่ะ
เอาละครับ
ให้ทำงานเป็นทีมเวิร์กให้ช่วยกันแสดงให้การแสดงของเราออกมา ดีที่สุดให้คนสนใจที่สุดให้บางทีก็มี อะไรกักไว้เล็กๆน้อยๆยังไม่บอกว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
วันนี้ออฟรู้นี่ ปีก่อนเนี่ยออฟเด่นมาก
ถ้านับจากวันซ้อมถึงวันนี้ นานสักเท่าไหร่นะครับทูลกระหม่อม ครับ
ก็ส่วนตัวก็ซ้อมมาตั้งแต่ แบบเดือนมีนาอะไรเงี้ย ก็เริ่มซ้อมร้องซ้อมมันมีเพลงใหม่อยู่สองเพลง ก็ต้องซ้อมหน่อยนึงแล้วก็อย่างเต้นนี่ก็เพิ่งเริ่มหน่อย
ทูลกระหม่อมทรงหวังว่าคนดูจะได้อะไรจากคอนเสิร์ตครั้งนี้พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ คิดว่าได้ concept ของความรักได้ความสดชื่นจากเรื่องของความรักซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตของเราแล้วก็จะได้ความสนุกสนานได้ แล้วก็ได้ช่วยกัน ทำงานเป็นมีส่วนร่วมในโครงการ To Be Number One ด้วยได้เห็นว่าเราทำอะไรกันบ้าง
พระพุทธเจ้าค่ะ